สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพังตังหยงนะคะ วันนี้ก็จะพาน้องตังหยงนะคะ มาเดินช่วงเช้านะคะ ก็แวะมาหาคุณตาทวดนะคะ อยู่ที่บ้านเลยนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวย
อ่าสวัสดีตอนเช้านะคะ ไปเลย <laughs> อันนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านคุณตาทวดแล้วนะคะ ก็จะมาแวะมาหาคุณตาก่อนนะคะ อ่า
สวัสดีตาคุณตาหน่อยคุณตาสวัสดีเร็ว
อ่า
เออสวัสดีสวยๆหน่อยสวัสดีสวย
สวัสดีเออ
สวยๆสวยๆสวยๆเร็ว
เออ
สวัสดี
ตังหยงก็แวะมาหาคุณตาทวดนะคะ
คุณ
เป็นคุณตานะคะ คุณตาของน้องตังหยงนะคะที่คุณ
คุณตาสวด ครับ คุณยายก็มาอยู่ด้วยวันนี้ไปไหน
คุณยายไม่อยู่นะคะ คุณยายอยู่แต่คุณตานะคะ
คุณยายอยู่ในครัว
คุณยายทำกับข้าวนะคะ คุณยายทำกับข้าว ไปต่อเลย พาน้องตังหยงนะคะ ก็ไปเดินเลยนะคะ เดินออกกำลังกายช่วงเช้าๆนะคะ ได้แข็งแรงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ ของบ้านน้องตังหยงนะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ เล็กๆนะคะ แต่เป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างนะคะ มี เป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างเล็กๆนะคะ อีกแห่งหนึ่งนะคะ
ดูทุกซอยเลยครับ
ของแม่ยายจ้า ของปูนาค คุณยายนะคะ ท่านก็ถามว่า น้องช้างทำไมสวยจังเลยนะคะ คุณยายก็ถามนะคะ <laughs> พาน้องตังหยงมาเดินนะคะ ในหมู่บ้านเลยนะคะอ่า ไปกินต้นกล้วย ของคุณน้าแล้วนี่
เดี๋ยวจะเอาไง
<laughs>
ครับผม
มากันหามาทาน
ย่างในหมู่บ้านนี่แหละ
เห็นบ่เห็นมันบ่
หมู่บ้านนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ก็จะมีโครงการด้วยนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านเป็นโครงการโฮมสเตย์นะคะ ก็ในหมู่บ้านก็มีช้าง เป็นก็เยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็แยกย้ายนะคะ กันทำมาหากินนะคะ บางท่านก็เข้าโครงการนะคะ อีกบางท่านก็ไปทำงานนะคะ พาน้องๆนะคะ ไปอยู่ที่สวน ต่างๆนะคะ แต่พอมีวิกฤตโควิดมานะคะ ก็ต้องได้กลับมาอยู่บ้านเกิดเลยนะคะ นางหยงก็เดินนะคะ เดินอย่างเดียวเลย <laughs> ไปแล้วนะคะ อ่าเล่นดินทรายก่อนนะคะ เล่นดินทราย อืม สนุกเลยวันนี้ ตื่นเช้ามาได้เดินออกกำลังกายนะคะ เดินเล่นนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ก็มาเล่นทรายต่อนะคะ อ้าว อาทู <laughs> ได้ยินเสียงพี่ร้องนะคะ ก็เลย อยากจะวิ่งนะคะ ไปหาพี่ที่บ้านเลย
มา
จะร้องหาพี่แล้วนะคะ ไปกลับบ้านดีกว่าไปหาพี่น้ำเพชรดีกว่าแล้วพี่จะร้องหา ไปเลยกลับบ้านดีกว่าไป ตังหยง เดินกลับบ้านแล้วนะคะแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีสวยๆหน่อยนะคะ
ขอบคุณสวยขอบคุ ณ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องพังตังหยงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อยากให้พวกเราไปทำอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผม
จ้าพ่อควานบอกว่าอยากให้ทำคลิปต่อไปแบบไหนนะคะพี่ๆแม่ๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปน้องตังหยงได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ